สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะผม Bestkill ศูนย์เจ็ดนะฮะแล้วตอนนี้เราอยู่เกม Call of Duty Modern Warfare โอเค และตอนนี้เรา มาอยู่ใน part ที่สองนะฮะกำลังเข้มข้นเลยทีเดียว หืม อืมติดตามต่อไป อืม รถของใครเอ่ย อืม ประธานาธิบดีอันฟูรานิ หรือเปล่านะอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ อ๋อเราถูกแล้วอ๋อเราเป็นประธานาธิบดีถูกลักพาตัวไปไหน ในวันนี้ เราจะพังงาดขึ้นอีกครั้งเพื่อต่อสู้กับการทรยศ และการคอร์รัปชัน อืม <coughs> อ๋อแน่แน่แน่มองหน้าเดะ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  พวกเราทั้งหลายได้ฝากความหวังของประเทศนี้ไว้กับชายผู้หนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นเราเพราะเราคือ ประธานาธิบดีของประเทศประเทศนี้นะฮะ โทรใครวะเนี่ย อะไรอะไร แต่มันกลับคบคิดกับคนนอก ทำให้เราต้องตก เป็นทาสของมันอย่างช้าๆและถ้าเรายอมมัน เราก็จะไม่มีวันถูกปลดปล่อยได้เป็น อีกครั้ง แน่ โห พูดซะกูเลวเลยอ่ะกูเลวขนาดนั้นเลยเหรอวะ ขณะนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะแสดงความแข็งแกร่งของเราให้มันได้ประจักษ์ เฮ้ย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 โอ้โห แน่แน่แน่พ่นสีพ่นสีพ่นสี ในฐานะที่เราเป็นหนึ่งใน ที่ถือกำเนิดขึ้นมาในแผ่นดิน เราจะปลดเอก ของพี่น้องเรา จากการกดขี่ของต่างชาติได้ ให้จงได้นะฮะ แต่ทหารของเรานั้นแข็งแกร่งและเรามีจุดมุ่งหมายอันมุ่งมั่น อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วทหารของเราใกล้เกินแล้วที่จะบรรลุจุดประสงค์ จึงทำให้เราสามารถฟื้นฟูอิสรภาพได้ และเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง โอ้ ลากเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอากูไปไหน เอื้อ โอ้เลื่อนเลื่อนลางลาง เดี๋ยวลากกูไปไหนเนี่ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ย โหเลือด มันต้องถูกใช้งานมาแล้วแน่ๆในเมื่อพวกมันสร้างความชิบหายให้กับประเทศ เราก็ควรทำให้มันชิบหายเช่นกันแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะฆ่าประธานาธิบดีของมึงเลยเหรอ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการล้างแค้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยว ไอสัตว์เดี๋ยว เดี๋ยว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  กัปตันครับ อันฮาซาทำการสังหารประธานาธิบดีแล้ว ทางอเมริกันมีแผนจัดการกับอันฮาซาไว้แล้วล่ะ ตอนนี้มีสายไปช่วย ภายในสามชั่วโมง codename นิโคลายกำลังถูกจับที่รัสเซีย นิโคลาย นิโคลายเป็นสายข่าวกรองสากล เขาเป็นคนให้ข่าวเรื่องเรือสินค้ากับเราเอง อ๋อ เป็นคนให้ข่าวเรื่องเรือสินค้าในภารกิจที่แล้วนะฮะ โอเคลุยเลยวันที่สองตีหนึ่งครึ่งหรือเปล่า ตีหนึ่งครึ่งหรือบ่ายโมงครึ่งวะ มาฮะลุยฮะ กัปตันไพสั่งหยุด เคลียร์หรือเปล่า ดีมากเราคงต้องฝ่าป้อมยามอีกหลายหลังคาแน่ คามาลอสกับคนของเขา จะอยู่แถวตะวัน ตกเฉียงเหนือ แปลไม่ทันนะไม่รู้ว่าแปลไปถูกหรือเปล่า อืม ขอขยับอะไรนิดนึงนะฮะ ไม่ต้องพูดมากทำเพลงอะ ซบ วางระเบิดเหรอ มันไม่ทันแล้วล่ะกูยิงมาละ โอ้ โห ยิงซะกูเจ็บเลยนะพวกมึง ไอ้ไม่มีรอยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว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  อ๋อ ผัดโท เกสนายได้กินตุ่ๆไหม ใช่คาอ๋อคาราคาอะไรนะคามารอฟ
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover. The M twenty-one's on the other side of the hill. The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
อืม
Not so fast. Remember Beirut? You're with us. I guess I owe you one. Bloody right you do.
อืม เฮ้ยกระซิบแล้ววะ ภาษารัสเซียใช่ปะ ทางนี้ อ๋อมี sniper คอยคุ้มกันเราอยู่นะฮะ ไปฮะไปฮะ มันเดี๋ยวเมื่อกี้มันแปลว่า sniper คอยคุ้มกันหรือแล้วเราไม่คุ้มกันมันวะ ซบทางนี้ ปัดโท เราต้องคอยคุ้มกันมันนี่เอง ยิงยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงให้โดนสิ ยิงให้โดน โอ้โหแม่งเอ้ย กลางหัวปุ๊บนี่ไง ถุงน้ำแดงแตก เฮ้ยเฮ้ยยางยางยาง ถุงน้ำเอ้ยเชี่ย ถุงน้ำแดงแตก ถุง โอ้ บ้าเอ้ย เฮลิคอปเตอร์ นายไม่เห็นบอกเลยว่ามีเฮลิคอปเตอร์ด้วย แม่งเอ้ยมึงไม่บอกกูเลยไอ้คามาลอฟว่ามึงมีฮอมาด้วย
We'll take out B M twenty-ones and carve a path straight to your informant, Captain Price.
มึงคุยภาษารัสเซียไอ้คามาลอฟกูไม่รู้เรื่องท่านครับ เฮ้ยสนุกเลย ยิงไปดิ ยิงไปครับ เรารัวกระสุน ยิงไปเรื่อยๆฮะ ยิงไปครับ ยิงไปฮะ เหลือห้านัด ยิงไปครับ เอ้ย ยิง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  โอ้ยเอ้ยเอ้ย หมดยัง หมดแล้วป่ะ หมดแล้วเนาะ ไอ้บ้าหมดที่ไหนล่ะ ยิงยิงยิงกดมันยิงกดมัน หมดยังวะ หมดแล้วดิหมดเถอะ โอ้โห อ่าวิ่งมาทางไหนเอ่ย บ้าเอ้ย รู้สึกว่าไอ้คามาลอฟนี่จะ กวนกวนส้นทีนเรา เหมือนกับว่าให้เราเรามาตามหานิโคลายฮะที่เป็นสายข่าว ซึ่งคามาลอฟจะรู้ว่านิโคลายอยู่ไหน แต่มันไม่บอกเราอ่ะมันแบบ พยายามให้เราช่วยมันอ่ะ คือเหมือนทำให้เราเป็นลูกน้องมันอ่ะ เมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่นี่เนี่ย ขอหยุด stop แป๊บหนึ่งนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อดีแล้วดีแล้วไอเกสดีแล้วดีแล้ว ผมเห็นเกสเขาหงุดหงิดมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะฮะเพราะว่าไอ้คามารอฟมันรู้สึกมันจะลีลานะฮะไม่ยอมบอกสักทีว่านิโคลายอยู่ที่ไหน ดีแล้วฮะเกสคุณทำดีมาก ที่คุณหยุดไอ้ตัวกวนตีนอย่างนี้ไปให้ได้ฮะ ไปฮะไป ยิงไป ยิงไป โอ๊ย โอ๊ยระเบิดระเบิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยวะ ตายแล้วเหรอ โอเค ขว้างระเบิดไปแล้ว โอ้ยเกสขอโทษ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  เล่นระดับนี้รู้สึกแปลกๆ ไปฮะ เราต้องวิ่งต่อนะ โอ้ได้เวลาใส่ night vision แล้ว อ๋อมี night night vision มาด้วยนะเราเห็นกัปตันไพมันใส่อะไรอยู่ เนี่ยมันไม่เห็นเรานะฮะ เนี่ยนั่นไงเอ้ย เอ้ยเอ้ย เกือบตาย นี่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 โคลายหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ของจริงนิโคลายคุณเป็นไรไหมเดินไหวไหม ฮึมนิโคลายบอกว่าผมยังสู้ไหวฮะ แหมได้ปืนไปแล้วสู้ต่อนะฮะ Big Bird นี่ Bravo หกเราได้พัสดุแล้ว แล้วก็ไปรับที่ แอล ซี หนึ่ง นะฮะ แอล ซี หนึ่ง แอล ซี ก็คือ เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร จุด landing ของอากาศยานทางทหารนะฮะ เราจะไม่อ่านว่า แอล แซด นะฮะ เพราะว่าฝรั่งเขาจะไม่อ่านว่าตัว Z ตัว Z ว่าตัว Z เหมือนคนไทยเขาจะอ่านเป็นตัว C เขาอ่านว่าตัว C นะฮะ ไปฮะ ขึ้นฮอ นิวคลายเนี่ย เนี่ย เนี่ย เหมือนคนหายไข้อ่ะ แล้วพอได้ยาดีแล้วมันก็เป็นเงี้ย มันดีแล้วล่ะ โอเค อเมริกาเริ่มโจมตีอันฮาซาแล้วยังครับ ยัง แต่กำลังจะเริ่มในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้แหละ ทำไมเหรอ ก็อเมริกากำลังพลาดไงครับ พวกเขาไม่มีทางจับอันฮาซาได้ แบบเป็นๆแง โอเค ขอจบ part ที่สองไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ต่อ part หน้านะฮะ ทำเป็นซีรีส์ซีรีส์ไปเรื่อยๆจนถึงภาค Advance นะ ไม่แน่อาจจะถึง เอ่อ เร็วๆนี้รู้สึกว่าจะมี trailer ของ Call of Duty Black Ops ภาคสามมา อาจจะถึงภาคสาม Black Ops ภาคสามเลยก็ได้นะฮะ ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ชอบยิ่งชอบก็กดแชร์ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ